ภาวะเกล็ดเลือดต่ำคืออะไรแล้วอันตรายมากแค่ไหน ภาวะเกล็ดเลือดต่ำนะครับก็คือภาวะที่เลือดมีจำนวนของเกล็ดเลือดน้อยกว่าปกตินั่นเองครับซึ่งไม่นับว่าเป็นโรคนะแต่เป็นภาวะที่เกิดจากโรคเกล็ดเลือดก็คือเม็ดเลือดชนิดหนึ่งเนี่ยที่อยู่ในกระแสเลือดของเราในร่างกายเรานี่แหละทำหน้าที่ป้องกันไม่ให้เลือดออกหรือในกรณีที่มีบาดแผลเกิดขึ้นก็จะทำหน้าที่ช่วยให้เลือดนั้นหยุดไหลนั่นเองครับในกรณีที่เกล็ดเลือดต่ำก็คือระดับเกล็ดเลือดน้อยกว่า 150,000 เซลล์ต่อไมโครลิตรครับหากมีเกล็ดเลือดต่ำไม่จำเป็นต้องมีอาการเสมอไปยกเว้นกรณีที่ต่ำมากๆครับก็อย่างเช่นมีระดับเกล็ดเลือดที่น้อยกว่า 30,000 เซลล์ต่อไมโครลิตรนะครับจะเป็นความเสี่ยงที่อาจเกิดเลือดออกได้เองโดยที่ไม่จำเป็นว่าจะต้องเกิดอุบัติเหตุหรือเกิดการกระทบกระแทกก่อนเลยนะครับในบางคนเนี่ยอาจไม่พบอาการจนกระทั่งมีการเจาะเลือดครับอาการจะขึ้นอยู่กับจำนวนของเกล็ดเลือดว่ามีจำนวนต่ำมากหรือน้อยแค่ไหนถ้ามีอาการรุนแรงนะครับอาจทำให้เลือดเนี่ยไหลไม่หยุดรวมถึงอาจพบอาการอื่นๆร่วมด้วยอย่างเช่นอาจจะมีรอยจ้ำสีแดงสีม่วงหรือสีน้ำตาลกระจายใต้อยู่ใต้ผิวหนังของเรานะครับหรืออาการเลือดออกตามไรฟันเลือดกำเดาไหลสาเหตุนั้นนะครับก็เกิดจากโรคที่มีความผิดปกติของไขกระดูกอย่างเช่นกลุ่มโรคไขกระดูกฝ่อเป็นได้ตั้งแต่เกิดนะครับหรือจะเป็นหลังเกิดก็ได้หรือเป็นในผู้สูงอายุครับเกิดจากการสัมผัสสารเคมียาฆ่าแมลงหรือติดเชื้อไวรัสบางชนิดอีกทั้งนะครับกลุ่มโรคที่มีความผิดปกติในไขกระดูกอย่างเช่นมะเร็งเม็ดเลือดขาวสาเหตุอื่นๆครับที่ทำให้ไขกระดูกสร้างเกล็ดเลือดได้ลดลงอย่างเช่นผลของการที่เราเนี่ยกินยาบางชนิดและเกิดการติดเชื้อไวรัสอีกสาเหตุก็คือการที่เกล็ดเลือดถูกทำลายครับหรือใช้เกล็ดเลือดมากกว่าปกตินั่นเองอย่างเกล็ดเลือดเนี่ยถูกภูมิคุ้มกันทำลายเมื่อร่างกายติดเชื้อไวรัสหรือได้รับวัคซีนโรคความผิดปกติของระบบภูมิคุ้มกันเกล็ดเลือดนะครับถูกใช้เพื่อการหยุดเลือดจากการที่มีเลือดออกรุนแรงเมื่อมีร่างกายเกิดการติดเชื้ออย่างรุนแรงนะครับเนื้องอกหลอดเลือดบางชนิดโดยพบก้อนสีแดงช้ำร่วมด้วยสำหรับการรักษาภาวะเกล็ดเลือดต่ำนะครับแพทย์เนี่ยจะรักษาเกล็ดเลือดต่ำเพื่อลดความเสี่ยงต่อการเสียชีวิตและความพิการที่อาจเกิดขึ้นได้วิธีการรักษาครับก็ขึ้นอยู่กับสาเหตุและก็ความรุนแรงของอาการในผู้ป่วยแต่ละคนนะครับในผู้ป่วยที่มีเกล็ดเลือดต่ำไม่มากเนี่ยหากเกิดบาดแผลแล้วพบว่ามีเลือดไหลไม่มากหรือไม่ไหลผิดปกตินะครับก็อาจไม่จำเป็นที่จะต้องเข้ารับการรักษาส่วนในผู้ป่วยที่มีเกล็ดเลือดต่ำที่มีสาเหตุมาจากการใช้ยาบางชนิดแพทย์ก็อาจจะต้องเปลี่ยนยาหรือหยุดให้ยานะครับหรือแพทย์เนี่ยอาจจะให้ผู้ป่วยกินยาเพื่อยับยั้งภูมิคุ้มกันในผู้ป่วยเกล็ดเลือดต่ำนะครับที่มีสาเหตุมาจากปัญหาของระบบภูมิคุ้มกัน ในผู้ป่วยที่มีเกล็ดเลือดต่ำมาก แพทย์อาจมีแนวทางในการรักษาด้วยการใช้ยาครับ ทั้งยากินแล้วก็ยาฉีด รวมถึงการให้เลือดหรือเกล็ดเลือดในผู้ป่วยที่มีเลือดออก หรือผู้ที่มีความเสี่ยงต่อการที่เลือดออกมากครับสำหรับการป้องกันภาวะเกล็ดเลือดต่ำเนี่ย การป้องกันนั้นก็ทำได้ครับ แต่ก็จะขึ้นอยู่กับแต่ละปัจจัยหรือสาเหตุที่ทำให้เกิดภาวะเกล็ดเลือดต่ำ เช่น หลีกเลี่ยงการดื่มแอลกอฮอล์ เพราะแอลกอฮอล์นะครับจะไปชะลอการสร้างเกล็ดเลือด หลีกเลี่ยงการใช้ยาที่ส่งผลต่อจำนวน และการทำงานของเกล็ดเลือดครับ อาจทำให้เกิดเลือดออก หรือทำให้เลือดจางลงได้ หลีกเลี่ยงการสัมผัสกับสารเคมีอย่างเช่นสารกำจัดศัตรูพืช สารหนู เพราะอาจจะเข้าไปชะลอการผลิตเกล็ดเลือดในร่างกาย ทางที่ดีครับควรปรึกษาแพทย์ก่อนเข้ารับการฉีดวัคซีน เพื่อป้องกันการติดเชื้อไวรัสที่อาจส่งผลกระทบต่อภาวะเกล็ดเลือดต่ำได้ ไม่ว่าจะเป็นวัคซีนการป้องกันโรคคางทูม หัดเยอรมันอีสุกอีใส สุขภาพเป็นเรื่องสำคัญนะครับ ทานอาหารที่ดีออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ และที่สำคัญครับควรตรวจสุขภาพประจำปีอยู่เป็นประจำ เพราะหากมีความผิดปกติเกิดขึ้นกับตัวเรา เราก็จะได้ดูแลรักษาสุขภาพของเราได้ทันท่วงทีครับ